สวัสดีครับ วันนี้เข้ามาพ่นยาลำไยนะครับ ไม่ได้อัปเดตนานนะครับลำไยวันนี้อัปเดตหน่อย มุมนี้จะย้อนแสงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูช่อลำไยอีกทีนะครับ วันนี้ที่ผมมาบำรุงนะครับ ก็จะเป็นสูตร สร้างเปลือกนะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่น ห้า มิถุนาเนี่ยน่าจะสร้างเปลือกอรอบสุดท้ายแล้วนะครับ น่าจะสร้างเปลือกรอบสุดท้ายนะ อ่า เพราะว่าเม็ดในมันมันมันเริ่มจะดำแต่ว่ายังดำไม่สนิทนะครับ ที่ผมจะใช้เนี่ยพวกปุ๋ยเนี่ยก็จะเป็น อ่าปุ๋ยกิฟฟารีนทั้งหมดนะครับ มันจะมี สูตร สิบห้า เสมอนะนี่เขียวๆเนี่ยผมตวงไว้แล้ว นะครับ ส่วนตัวขาวๆเนี่ยก็จะเป็นแคลเซียมโบรอนนะครับ แล้วก็ผมใส่ตัวเมกาซิงค์ไปด้วยนะครับ ผมใส่เมกาซิงค์ไปด้วยนะ รอบนี้ รอบนี้จะไม่ได้ใส่ท็อปเอ็นนะครับ เพราะว่าฝนตกหนักนะครับในในช่วง เมื่อเมื่อวานฝนตกหนักแล้วก็ช่วงนี้จะมีพายุฝนนะครับเนี่ยผมก็จะใส่ ที่เอามาเรียงไว้เนี่ยครบหมดเลยนะครับ ตัวแรกจะเป็น จับใบนะครับแบ็คแบ็คฟรี จับใบเกรดพรีเมียมนะครับ หรือว่าสารเสริมประสิทธิภาพนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นบูคิเลต แล้วก็กิฟฟารีนลิควิดแมงกานิสนะครับ เกตบอล นะครับ ส่วนฝั่งนี้ ก็จะเป็นยาฆ่าเชื้อรานะครับ จริงๆใช้ คาเบนดาซิมก็ได้นะครับ พอดีผมลืมหยิบมา อันนี้มันติดรถอยู่ก็เลยขี้เกียจไปเอาละ ใส่ตัวนี้ไปเลยนะครับ เตตาโคนาโซนนะครับ ดูมาร์ก ตัวนี้ก็จะเป็นยาฆ่าแมลงนะครับ ผมก็ใช้เป็น เป็น คอฟินาเพอร์นะครับ ตัวนี้ นะ อันนี้ อันนี้ก็ยังใส่อยู่ นะครับ แมกนีเซียนะครับ ก็คือแมกนีเซียม บวก ตัว ตัวหน้าเนี่ยนะครับ สิบศูนย์ศูนย์นะครับ นะวันนี้ก็จะมา ฉีดสร้างเปลือกนะครับ โดยโดยสูตรนี้วันนี้ไม่ได้ใส่ท็อปเอ็นนะ นะครับ ถ้าฝนตกหนักอะไรเงี้ยครับ ดินแฉะ นะช่วงพายุฝนก็จะไม่ได้ใส่ ท็อปเอ็นนะครับ ก็จะใส่ประมาณนี้ นะ เพราะว่า ลำไยผมติดไม่ค่อยดกด้วยนะครับ ติดไม่ค่อยดกก็ติดแบบ พอประมาณก็ไม่ต้องใส่ท็อปเอ็นก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมผสมยาเดี๋ยววันนี้ไปชมบรรยากาศ ฉีดพ่นด้วยนะครับ อ่าผสมยาเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวระหว่างปั่นยาผมก็จะพามาดูช่อลำไย ผมก็จะติดประมาณนี้นะครับ เป็นลำไยต้นเล็กนะครับ ประมาณเนี้ยก็จะมี อ่าติด ดกบ้าง แล้วก็ไม่ดกบ้าง บางก็มีนะครับ เนี่ยนะครับ ก็น่าจะพอดี เปลือกเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ เนี่ยช่อเขาก็จะเริ่มโน้มลงมา คือ ก้านเขามันใหญ่นะครับ ก้านใหญ่ ลำไย แบบ ลักษณะช่อเทิร์นใบอะครับ ช่อเทิร์นใบมันก็จะแบบก้านมันจะใหญ่ๆนะครับ ช่อมันก็จะโน้มลงยากหน่อย นะ เนี่ยลูกประมาณเนี้ยไซส์ประมาณเนี้ย ก็ไซส์ก็ค่อนข้างเสมออยู่นะครับ นะผมแกะดู ข้างในแล้วเนี่ยมันก็จะ เม็ดก็จะเริ่มแบบเปลี่ยนสี เริ่มจะมีสี น้ำตาล นะครับ สีน้ำตาลแล้วก็สีขาวนะครับ เมล็ดข้างใน นะคาดว่าฉีดสร้างเปลือกรอบนี้นะครับเดี๋ยวอีกสัก เจ็ดถึงสิบวันเนี่ยประมาณอีกสิบวันนะครับผมฉีดสร้างเปลือกทุกสิบห้าวันนะครับ สิบสี่ สิบห้าวันเนี่ย พอสิบวันข้างหน้าหลังจากวันนี้นะครับผมฉีดสร้างเปลือกไปก็จะมาแกะดูเม็ดข้างในเขาอีกทีนะครับ ว่าเม็ดเม็ดในดำขนาดไหนแล้วนะครับ ถ้าเม็ดในดำสนิทแล้วเราก็จะเตรียมนะครับเตรียมตัวสร้างเนื้อนะครับก็คือสร้างนวลนวลเนื้อนะครับให้เขาขยายลูก นะครับให้ให้ลูกโตนะครับ โอเคก็ ลำไยผมก็จะประมาณนี้นะครับ จะไปดูบรรยากาศการฉีดพ่นกันด้วยนะครับตัวนี้